ประเทศจีนผลิตสินค้าออกมาในต้นทุนที่ต่ำกว่าประเทศอื่นจริงหรือเปล่า จีนส่งออกไปสหรัฐจำนวนมาก และโดนสหรัฐต่อต้านด้วยภาษีการค้า ประเทศจีนเป็นภัยคุกคามของสหรัฐในเรื่องเกี่ยวกับความสามารถในการแข่งขันเรื่องเทคโนโลยี Made in China สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงมาเป็น Made in Asean เป็นโอกาสที่ เยี่ยมยอดสำหรับอาเซียน สวัสดีครับ ดีบีซัวเถา Made in China สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นโครงการที่ทางสีจิ้นผิงคิดมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เนื้อหาจริงๆแล้วมันมี ความหมายว่าอย่างไร ผมขอย้อนอดีตไปนิดหนึ่งนะ ผมเคยพูดเรื่องนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว โครงการ Made in China สองพันยี่สิบห้า นี่หมายความว่าประเทศจีนจะมุ่งตัวเองสู่ภาคผลิต ภาคการผลิตมันเป็นนโยบาย สิบ ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ย นโยบายได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาคบริการ Service Sector ซึ่งได้เปิดนโยบายใหม่เมื่อปีที่แล้วนี่เอง แต่เราก็ยังคงจะต้องติดตามต่อไปว่าคำว่า Made in China สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนโยบายตัวนี้ยังเดินต่อไป และมันประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้จีนมีภาคการผลิตที่ใหญ่โตมโหฬารมีส่วน เกี่ยวข้องกับตลาดโลกถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นโรงงานของโลกครับ คือผลผลิตโรงงานทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่จีน ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วจีนมีสัดส่วนในการที่จะเป็นตลาดโลก Export เนี่ยในของในเรื่อง manufacturing หรือว่าจากโรงงานนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมันอาจจะมีตัวเลขที่แตกต่าง เพราะประเทศจีนเนี่ยมีผลผลิตที่เรียกอุตสาหกรรมเนี่ย ค่อนข้างสูงกว่าประเทศอื่นนะครับ เหตุผลก็คือว่าในอดีตนี้ประเทศจีนมีแรงงานราคาถูก แล้วก็มี supply chain ที่ค่อนข้างดีนะฮะในเรื่องของวัตถุดิบนะฮะในเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะฮะคนที่เรียนจบการศึกษาของจีนนี่ก้าวจาก เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย สามล้านคนมาเป็น สามสิบ ล้านคน แล้วมาเป็น สี่สิบสี่ ล้านคนในปีที่ผ่านมา ความหมายคือคนที่จบปริญญาตรีในปัจจุบันเนี่ยปีนี้มีมีถึง สี่สิบสี่ ล้านคน มันทำไมมากมายมหาศาลขนาดนั้นนะแล้วมันจะไม่ตกงานได้ยังไงคนรุ่นใหม่ตอนนี้มีอัตราการตกงานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเหตุผลก็คือเขาไม่สามารถสร้างงานให้ทันกับปริมาณคนที่เรียนจบมาได้ แต่ตัวเลขตัวนี้จะลดลงเรื่อยๆแล้วครับ นี่คือตัวเลขสูงสุดแล้วครับ เพราะจีนเข้าสู่สังคมวัยชรานะฮะ ตอนนี้จีนมีอัตราของคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม ไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขสูงสุดที่ที่เทียบกับประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศไทยที่มีตัวเลขอัตราผู้สูงอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ถือว่าสูงมากนะครับ ประเทศเข้าสู่สังคมวัยชรา ฉะนั้นอัตราการเกิดของเด็กจะลดลงนะฮะจำนวนตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดว่าเรามีอัตราการเกิดของทารกเด็กรุ่นใหม่เนี่ยน้อยกว่าคนตาย คือหมายความว่าอนาคตประเทศไทยจะสูญพันธุ์ ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสูญพันธุ์แน่นอน เหมือนประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ประชากรจะลดลงเรื่อยๆ เพราะคนเกิดน้อยกว่าคนตาย ในอัตราที่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามองว่าประเทศจีนก็จะมีลักษณะเดียวกันในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะฮะจากนั้นเราเราไม่มองไกลดีกว่าครับถ้ามองไกลมันก็จะยืดยาวแล้วก็มองว่า Make in China สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันก็เลยเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะน่าจะหยุดละในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นสุดท้ายละต่อไปเขาจะไปเน้นเรื่อง service นะฮะการท่องเที่ยวเพราะประเทศที่เจริญแล้วจะมีอัตราของการใช้ภาคบริการสูงกว่าภาคผลิตครับอย่างประเทศอเมริกันเนี่ยเกษตรมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับภาคเกษตรแล้วก็มีภาคบริการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับภาคผลิตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นปัญหาของมันว่าเรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนยังไม่มีอัตราส่วนที่เหมาะสมนะฮะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าอนาคตภาคบริการจะโตขึ้นเรื่อยๆภาคผลิตจะเล็กเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วนี้เรามองสิ่งที่เรามองเห็นว่าประเทศจีนผลิตสินค้าออกมาในต้นทุนที่ต่ำกว่าประเทศอื่นจริงหรือเปล่ามองในฐานะคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องจีนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ค่าแรงในเมืองจีนเนี่ยมันแพงกว่าเมืองไทยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ค่าครองชีพเนี่ย ก็แพงกว่านะฮะแต่ไม่มากนะฮะคือพูดง่ายๆว่าคนจีนมีอัตราได้รับเงินเดือนหรือว่าได้รับค่าแรงแพงกว่าคนไทยประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะแต่ว่าค่าครองชีพเขาก็แพงกว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆว่าเขาจะมีอำนาจกำลังซื้อมากกว่าคนไทยนะฮะหรือถ้าเทียบกับญี่ปุ่นอเมริกันเนี่ย กำลังซื้อของจีนที่สูงมากนะครับคือหมายว่าสินค้าเขาราคาถูกไงนะฮะแต่ว่าค่าแรงเขาก็ไม่แพงมากนะฮะมันก็เลยมีอัตราส่วนที่เหมาะสมฉะนั้นประเทศไทยเราเนี่ยจะมีอัตราตรงนี้ยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่คือค่าแรงเราถูกเกินไปเราจะน่าจะขึ้นค่าแรงอีกรอบประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือวันละห้าร้อยบาทเนี่ยผมว่าเหมาะสมตอนนี้สามร้อยบาทผมว่ามันต่ำเกินไปนี่ขนาดผมเป็นผู้ประกอบการผมยังคิดเลยว่าถ้าเรามัวแต่พึ่งในค่าแรงถูกเนี่ยจริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยมีประชากรที่เป็นประชากรแฝงนะจากคนต่างด้าวนี่มหาศาลนะครับทุกวันนี้เราอยู่ได้เพราะคนต่างด้าวแรงงานต่างชาตินะครับถ้าไม่มีนี่เราได้อย่างล้มไปเลยครับ มันก็เลยทำให้ดึงให้ค่าแรงเราไม่แพงเพราะเรายังหาค่าแรงราคาถูกจากต่างชาติได้ถ้าวันไหนไม่มีค่าแรงไม่มีแรงงานต่างชาติเมื่อไหร่เราจะขึ้นค่าแรงมหาศาลเลยแต่จีนเนี่ยมีข้อดีก็คือเขามีอัตราค่าแรงที่ค่อนข้างแพงในฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกค่อนข้างถูกแล้วเขามีการ support แรงงานราคาถูกจากชนบทเข้ามาเรื่อยๆนะยังไม่หมดครับเข้ามาเรื่อยๆคือเขาต้องการยกระดับคนชนบทให้สูงขึ้นเนี่ยโดยการที่จะเปลี่ยนคนชนบทให้เป็นคนเมืองครับฉะนั้นการอพยพของคนชนบทเข้ามาในเมืองมีอัตราสูงมากนะครับอัตรา urbanization ของเขาเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันกลับกันครับอยู่ในเมืองประมาณสามสิบอยู่ในชนบท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเนี้ยอยู่ในเมืองหกสิบแล้วครับอีกหน่อยมันจะกลับตาลปัตรครับฉะนั้นการที่มีคอนโดมหาศาลที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์เติบโตอย่างยิ่งนี่แหละเป็นตัวเร่งอย่างหนึ่งที่ทำให้คนชนบทย้ายเข้าอยู่ในเมืองนะครับค่าแรงมันก็เลยยังไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่เพราะยังมีคนที่เติมเข้ามาในอุตสาหกรรมอยู่ในภาคแรงงานได้อยู่ฉะนั้นเราเลยมองว่าประเทศจีนมีข้อดีข้อหนึ่งที่เราเข้าใจว่ามันมีประชากรจำนวนมากที่ยังมีรายได้ต่ำและเป็นคนจนและเข้ามาเสริม ให้คนเมืองอยู่ได้ครับประเทศไหนที่มีแต่คนรวยอยู่ไม่ได้ครับประเทศต้องมีคนใช้แรงงานถึงจะอยู่ได้ครับเหมือนประเทศอเมริกาเนี่ยแรงงานหายากราคาแรงงานราคาแพงเขาก็พัฒนาไปถึงไหนไม่ได้อีกหน่อยเขาก็ต้องใช้วิธีการก็คือว่านำเข้าแรงงานจากเม็กซิโกทุกวันนี้อเมริกันอยู่ได้เพราะว่าเขานำเข้าแรงงานจากต่างชาตินี่ครับ เขาเลยทำให้เขาอยู่ได้ ถ้าคนอเมริกันไม่ทำงานหรอกครับ วิธีการที่เราจะให้ประเทศไทยเราอยู่ได้ เราก็ต้องเลียนแบบจีน ซึ่งเสียดายครับ ถ้าเรามีผู้บริหารเก่งๆ แล้วก็ต่อเนื่องยาวนานเหมือนจีนเนี่ย เราคงจะพัฒนาไปอีกไกล คือประเทศไทยมีทุกอย่างพร้อมหมดเลยครับ ที่ประเทศอื่นไม่มี แต่เราขาดความต่อเนื่อง ความเก่งของผู้นำเท่านั้นเอง ถ้าเอาสิ่งนี้มาได้ผมก็พยายามสนับสนุนนะ ให้มีคนเก่งมาบริหารงาน แล้วก็มีวิสัยทัศน์เท่านั้นก็จบแล้วครับ ประเทศไทยเราก็จะ มี double digit แน่นอนครับ เราเคยมีอัตราเติบโตเมื่อก่อนนู่นนะฮะสองตัวสองตัวเลขนะครับ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองสอง digit นะครับ พอเข้าสู่ต้มยำกุ้งของเราเดี้ยงมาตลอดเลยครับ เดี้ยงมาแบบหลายสิบปีเลยครับคือเหลือตัวเดียว แล้วตอนนี้มันเหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆไอ้กำลังของเราเนี่ยอัตราที่แท้จริงของเราน่าจะประมาณ สามถึงห้า ได้ ถ้าเรามีวิธีการจัดการที่ดี คือเรามีทรัพยากรพร้อมมูลแต่เราขาดการจัดการที่ดีเราก็เลยมาเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า Made in China เนี่ยมันเกิดทำให้มันกระแสที่เรียกว่าเกิดอะไรขึ้นมาทราบไหมครับ มันเกิดทำให้สิ่งที่เรียกว่าการขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐ พอการขัดแย้งระหว่างจีนสหรัฐเกิดขึ้นเนี่ยจีนส่งออกไปสหรัฐจำนวนมาก และโดนสหรัฐต่อต้านด้วยภาษีการค้า trade war ตั้งแต่สมัยทรัมป์มาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็จะ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ ฉะนั้นการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนี่มันลงเหวเลยครับลงมาอย่างนี้นะครับ และการค้าจีนกับอาเซียนขึ้นอย่างนี้นะครับ ขึ้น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 แสดงให้เห็นว่าจีนมาค้าขายกับอาเซียนเป็นอัตราก้าวหน้าเรื่อยๆ และจีนค้าขายกับสหรัฐน้อยลงเรื่อยๆในอัตราเท่าๆกัน พูดง่ายๆว่าจีนเปิดตลาดอาเซียนทดแทนตลาดสหรัฐครับ แล้ว สินค้าที่ผลิตในอาเซียนเนี่ยก็ส่งไปขายสหรัฐประเทศในอาเซียนก็ขายสินค้าให้สหรัฐมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือจีนย้ายฐานผลิตมาที่อาเซียน แล้วมาขายให้คนอาเซียน และขายให้สหรัฐด้วยนะอันนี้เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่เรามองว่าประเทศไทยเราเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งในอาเซียนใช่ไหมแล้วเรามองตัวเลขรวมๆนี้เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึงปีนี้แหละครับประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราเติบโตของการส่งออกไปที่สหรัฐอืม ปี สองพันสิบสี่ ลบสิบสาม ปี สองพันสิบห้า ลบสิบเจ็ด ปี สองพันสิบหก ลบสิบแปด ปี สองพันสิบแปด ลบสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า ลบยี่สิบ อะไรเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันเราค้าขายหรือประเทศอาเซียนค้าขายกับจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับยกตัวอย่างเช่นปี สองพันสิบห้า เราขายบวก สิบเอ็ด ปี สองพันสิบหก เราบวก ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด เราบวก ยี่สิบห้า เนี่ยมันบวกมาเรื่อยๆ แต่ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นี่ลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอาจจะมีสาเหตุอะไรไม่ทราบ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะครับ ถ้าเทียบกับสหรัฐ ก็คืออัตราการเติบโตมันมีแนวโน้มขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะมันอาจจะขึ้นไม่ไม่ตลอดเวลาแต่มันขึ้นเรื่อยๆครับเราก็เลยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Make in China สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงมาเป็น Make in Asean เป็นโอกาสที่ เยี่ยมยอดสำหรับอาเซียนที่อาจารย์ปิติเคยพูดไว้ว่า หรืออาจารย์สมภพก็เคยพูดไว้ว่าทั้งสองท่านเลยครับ อาเซียนเป็นแหล่งกระจายสินค้าและการลงทุนของจีน แล้วทำให้ อัตราการเติบโตของอาเซียนโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยขึ้นอย่างมากมาเลเซียด้วยครับขาดประเทศเดียวคือประเทศไทยที่มีอัตราเติบโตต่ำจนน่าใจหายประเทศอื่นเขา ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับเวียดนามนี่ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ประเทศไทยนี่ยังไม่ถึงสองเลยประเทศไทยเราเทียบกับพม่าเลยนะครับเพราะเหตุผลอะไรครับอันนี้เราต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับว่าเพราะอะไรถึงประเทศไทยเราถึงมีอัตราการเติบโตที่ต่ำมากในอาเซียน มันเป็นโอกาสหรือเปล่าหรือประเทศไทยเรามีอะไรติดขัดไหมแต่สิ่งแน่ๆที่ผมรู้ก็คือประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่ ยอมที่จะอยู่ในใต้อังนัดของประเทศจีนคือไม่จะไม่เป็นมณฑลใต้กัวอันนี้เห็นด้วยครับแต่วิธีการจัดการเขาไม่ถูกคือเขาต้องเชื่อมสัมพันธ์กับจีนค้าขายกับจีนให้มากนะขาดดุลการค้ากับจีนให้น้อยแต่ไม่ใช่การที่จะไปขัดแข้งขัดขาเขานะฮะต้องต้องร่วมมือครับเหมือนที่ดรสมเกียรติได้พูดวันก่อนนี้ที่ผมคุยเนี่ยท่านก็บอกว่าเรามีความสัมพันธ์กับจีนหลายร้อยปีเรามีความรักผูกพันกันเป็นพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนเหมือนญาติสนิทไม่มีทางที่เราจะขยันกับจีนได้แต่ทำไมไม่ทำไมเราไม่สามารถอาศัยความเติบโตของจีนและเติบโตไปกับเขาได้เนี่ย ไม่เหมือนประเทศอื่นครับประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามทำไมเขาโตไปกับจีนได้แต่ประเทศไทยเราโตไม่ได้เพราะปัญหาของเราคือโครงสร้างเราเนี่ยมันไม่ตอบรับกับสิ่งที่จีนเนี่ยทำอยู่ครับมันไปคนละทางผมก็เลยมองว่าที่ทำให้ดีที่สุดให้ได้คือตอนนี้เราควรจะมองให้ออกว่าจีนไปทางไหนเราควรจะเกาะเข้าไปให้ได้โอกาสประสบความสำเร็จก็สูงนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตนิดนึงว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปี สองพันเก้า เนี่ยสามสิบ ปีที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่าเราจะย้อนอดีตไปดูนิดนึงสามสิบ ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาของ globalization ผมเชื่อว่าระบบ globalization เนี่ยทำให้โลกมันเปลี่ยนไปมากมายเขาเรียกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงของ hyper globalization hyper globalization เนี่ยทำให้ประเทศไทยเจริญประเทศจีนเจริญนะฮะอาเซียนก็เจริญทุกคนนะครับแต่ตอนนี้มันถึงภาวะหนึ่งแล้วครับที่เรียกว่า slowbalization ไอ้ตรงนี้แหละเราเจอปัญหามันนะ slowbalization เนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณปี สองพันเก้า หรือ สองพันสิบ เนี่ยตั้งแต่ต้นมาประเทศไทยเราเจอปัญหานี้มากมายเลยคือ slowbalization เรามีอัตราตกต่ำมากอัตราเติบโตเราเรียกว่าแย่มากสิบปีที่ผ่านมาเราแย่มากโดยเฉพาะรัฐบาลลุงตู่เนี่ยไม่เห็นเสียแสงเดือนแสงตะวันเลยก็คือสิ่งที่เราเจอครับมันแต่มันเหมือนกับโลกครับมันเหมือนกับโลกหมายความว่าโลกก็เป็นอย่างนี้ครับแต่บังเอิญเนี่ยประเทศอื่นประเทศจีนประเทศอาเซียนอื่นๆเนี่ยเขาไม่ slowbalization กับเราโลกมันเป็นอย่างนี้แต่เราตามโลกไปแต่ประเทศที่เราว่ามันไม่ตามโลกไปมันกลับค่อนข้างไปได้ครับแต่ว่าจีนเนี่ยประประสบปัญหาเมื่อ โควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับสอง สิบเก้า ที่จริงแล้วเริ่มเริ่มประสบปัญหาคือ สองพันยี่สิบ นะ สิบเก้า ไม่เจอเท่าไหร่ เพราะว่ามัน โควิดจริงๆ เริ่มปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะมันมันระบาดปี สองพันสิบเก้า ตอนเดือนธันวา ผลกระทบมันจริงๆ แล้ว สองพันยี่สิบ เริ่มต้นเนี่ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งเรียกว่า export growth เนี่ยมันเริ่มตกลงครับ มันตกลงเรื่อยๆครับ แล้วก็มันทำให้เกิดเอฟเฟกขึ้นมาที่เรียกว่าโควิดเอฟเฟกเนี่ยมหาศาลเลยครับ มันก็เลยทำให้จีนเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยครับ ไทยก็ยังไม่ฟื้นเลยครับ เพราะเหตุผลเดียวก็คือว่ามันทำให้เกิดเอฟเฟกขึ้นมารุนแรงมากนะฮะ เราก็เลยบอกว่าการแข่งขันระหว่างจีนกับสหรัฐหรือรัสเซียเนี่ยหรือว่าเขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยประเทศจีนเป็นภัยคุกคามของสหรัฐในเรื่องเกี่ยวกับความสามารถในการแข่งขันเรื่องเทคโนโลยี อันนี้คือเอฟเฟกต์อันที่หนึ่งที่ที่เจอแน่ๆทำให้เกิด trade war คือมันเริ่มต้นด้วยการขัดแย้งกันน่ะเรื่องสงครามเรื่องกลยุทธ์เรื่องเทคโนโลยี แล้วทำให้เกิด trade war ขึ้นมาเนี่ยทำให้อัตราการส่งออกของจีนเดี้ยงไปเลยในสหรัฐนะครับ จีนก็เลยต้องมียุทธวิธีใหม่นะฮะที่หลังจากที่ทำ Belt and Road Initiative เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็พัฒนาในการใช้โครงการ Made in China สองพันยี่สิบห้า เนี่ยระดมสรรพกำลังของจีนเนี่ยเน้นการผลิตครับ Made in China สองพันยี่สิบห้า คือเน้นการผลิตครับ เน้นเทคโนโลยีครับ เน้นการค้นคว้าวิจัยครับ ฉะนั้นเห็นว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเน้นเป็นอย่างยิ่งคือการผลิตบุคลากรในการผลิต แล้วก็เน้นวิจัยพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะครับ อันนี้เราคงทราบกันอยู่แล้วในเรื่องของเคยพูดไปแล้วในเรื่องของ Made in China สองพันยี่สิบห้า คราวนี้หลังจากนี้หลังจากจบ Made in China สองพันสิบห้า จนถึง ยี่สิบห้า เนี่ย สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าโครงการของจีนนี้จบแล้ว เพราะปีหน้าก็ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ถือว่าจบปีนี้จบแล้วครับ คราวนี้เขาก็เลยมามองแผนใหม่ก็คือ China Alternative New World Order ครับ คือไม่พูดถึง Make in China ละ เพราะว่ามัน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 ถึงจุดสูงสุดละ คราวนี้จุดที่จะเริ่มใหม่เนี่ยคือเขาเรียก globalization แบบใหม่ของจีน globalization ก็จบไปแล้วในนามสหรัฐ เพราะว่าสหรัฐกีดกันการค้าไม่ยอมส่งเสริมการค้าเนี่ยคือการจบของ globalization ตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้ว สิบ ปีที่ผ่านมา globalization แหลกเหลวละเอียดยิบยับยอบแยบในเรื่องเกี่ยวกับ trade war ทั้งหลายเนี่ยเขาก็เลยตั้งโจทย์ขึ้นมาใหม่เรื่อง globalize หรือ Global Development Initiative Global Security Initiative Global Civilization Initiative แล้วก็ Belt and Road Initiative คือพูดง่ายๆว่าโครงการ Belt and Road จะเป็นตัวนำในการทำให้จีนเนี่ยมีเพื่อนในโลกเนี่ยเจ็ดสิบ ประเทศ เพราะเหตุผลก็คือสหรัฐใช้นโยบาย Friendshoring Offshoring Reshoring ก็หมายว่าจะคบกับคนที่อยากคบเท่านั้น คนที่ไม่อยากคบอย่างจีนจะไม่คบแล้ว คือนโยบาย offshoring ก็คือเลิกคบจีนครับ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยง่ายๆ นโยบายสหรัฐเลิกคบจีน จีนก็เลยต้องทำนโยบาย New World Order ขึ้นมาคือหาเพื่อนก็หาเพื่อนใน globalization ก็คือคนที่อยากจะค้าขายกันก็มาเป็นเพื่อนกัน ก็เลยตั้งโจทย์ข้อมึงก็คือว่า Group of Friends of the Global โดยใช้คำว่า Development Initiative ตั้งเป้าไว้เจ็ดสิบ สมาชิกครับ ซึ่งตอนนี้มีได้ ยี่สิบ แล้วครับที่เป็นเป็นเพื่อนแท้นะครับ เพื่อนแท้นะแล้วก็มีการปล่อยกู้ในหมู่สมาชิกครับ มากมายมากมายหลากหลายครับยกตัวอย่างเช่นบิดนะเดี๋ยวนี้มีบิดพัดนะฮะมีสิบประเทศแล้วครับหรือแม้กระทั่ง เอส ซี โอ นะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่ม อาฟตา นะฮะ อาฟตา นี่มันของอาเซียนเนี่ย อาเซบสิครับ อาเซบมีจีนด้วยทีนี้นโยบายของจีนเนี่ยก็เลยเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่ดีครับมองโลกให้มันเป็นโลกของ globalization แบบจีนสหรัฐเป็นคนตั้ง globalization ของโลกมานะครับแต่เขาเป็นคนทำลายทิ้งนะโดยการตั้ง trade war trade war ก็หมายความว่าเก็บภาษีนะตอนนี้ทรัมป์จะกลับมาเก็บภาษีหนักเลยครับฉะนั้น globalization ของสหรัฐจบไปตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วครับจีนมีนโยบายที่แตกต่างกับสหรัฐมากนะครับเพราะจีนไม่มีนโยบายส่งเสริมการแจกเงินรัฐบาลจีนจะบอกว่าทุกคนต้องช่วยตัวเองแล้วก็ทำมาหากินด้วยความสามารถตัวเองไม่มีของฟรีในโลกนี่คือนโยบายสีจิ้นผิงผิดกับของสหรัฐครับสหรัฐแจกเงินมหาศาลเลยครับ ในช่วงโควิดนี้เขาแจกไปสองล้านล้านเหรียญนะครับการแจกเงินเขาเนี่ยทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นมาอย่างมากมายในประเทศสหรัฐและแก้ปัญหายังไม่จบเลยครับสีจิ้นผิง กล่าวในการประชุมเยาวชนของประเทศจีนว่าคนหนุ่มคนสาวถ้าคุณหาเงินหางานไม่ได้เนี่ยแนะนำให้คุณกลับไปบ้านนอกครับไปช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาทำเกษตรก็ได้ครับถึงเวลาค่อยกลับมาทำงานใหม่คุณต้องรู้จักอดทนนะกินเขาเรียกว่ากินความขมภาษาจีนนะชื่อขู่ครับมันเป็นภาษาศัพท์เขาครับชื่อขู่ก็คืออดทนอดกั้นความยากลำบากกินความขมครับถ้าแปลเป็นตรงๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นปรัชญาจีนครับไม่เหมือนปรัชญาอเมริกันครับแจกเงินอย่างเดียวเหมือนคนไทยแหละครับแจกเงินอย่างเดียวผมโคตรไม่เห็นด้วยเลยอะถ้าคุณไม่ต้องทำงานแล้วคุณได้เงินเนี่ยผมคนหนึ่งก็ชอบแต่ผมว่ามันเป็นการทำร้ายคนผมจะไม่แจกเงินให้ลูกผมแน่นอนครับถ้าเขาทำมาหากินได้แล้วเขาโตแล้วเขาต้องหาเงินเองอันนี้เป็นโจทย์ที่ผมเป็นพ่อที่ดีครับแต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่ดีก็ไม่ควรแจกเงินให้ประชาชนโดยไม่ต้องทำงานถ้าคุณอยากจะแจกเงินนะผมแนะนำให้คุณจ้างพนักงานคนไทยทั่วประเทศเลยครับอะไรก็ได้ทำไปเถอะแล้วก็รับเงินไปนี่โอเคสร้างผลผลิตขึ้นมานะไม่ใช่แจกเฉยๆ <laughs> อยู่ดีไม่อะไรก็แจกเฉยๆนี่มันอัปยศสิ้นดีฉะนั้นเราก็เลยมามองว่าประเทศจีนเนี่ยมีการลงทุนเนี่ยของ economy เนี่ยเขามีการลงทุนเพราะอะไรยังไงเรามองไปที่ปัจเจกชนก็คือครอบครัวหรือว่าบุคคลคนหนึ่งเนี่ย ในประเทศจีนเนี่ยคุณเชื่อไหมครับว่ามีการบริโภคแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือเงินที่เขาหาได้เนี่ยเขาบริโภค สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เขาเก็บไว้ที่เหลือเขาเก็บไว้เป็นออมครับประเทศสหรัฐ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ บริโภคครับประเทศไทย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับบริโภคฉะนั้นเราก็เลยเห็นสิ่งที่เรียกว่าอัตราการเก็บเงินของคนจีนเนี่ยสูงมากสูงที่สุดในโลกแล้วมั้งครับเขาบริโภคแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกหนึ่งที่เห็นครับก็คือว่าคนจีน ลงทุนครับชอบลงทุนครับคือไม่บริโภคแบบสิ้นเปลืองไปซื้อกุชชุ่งกุชชี่อะไรแต่ก็คงมีนะครับคนรวยเงินทิ้งเงินขว้างแต่คนทั่วไปเขาก็ก็ก็รู้จักลงทุนครับสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อของอะไรกันแล้วแต่เป็นการลงทุนระยะยาวถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับคนจีนลงทุนนะคนไทยลงทุน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนสหรัฐต่ำสุดครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองจะเห็นว่าคนจีนมีอัตราการออมสูงนะฮะมีการลงทุนที่สูงนะครับเราก็เลยมองว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จคือหลักตรรกะง่ายๆเลยขยันและอดออม มันง่ายดีนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากคุณเป็นคนขยันคุณเป็นคนอดออมนะคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณเป็นคนที่มีความขยันมันจะไม่เจริญได้ยังไงไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นหรอกครับแล้วกลับกันคนหนึ่งขี้เกียจนะได้ของฟรีมาไม่ต้องทำงานมันจะเจริญได้ยังไงครับมันมันมันความคิดง่ายๆเท่านั้นเองไม่มีอะไรนะเราก็เลยมามองสิ่งที่เรียกว่าการลงทุนของจีนเมื่อสักครู่นี้พูดถึงที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้เกิดสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับก็คือว่ามี real growth in private manufacturing investment ครับประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอัตราการเติบโตของการลงทุนในเรื่องของการผลิตเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อปีหลังก่อนโควิดอ่ะก่อนปี สองพันยี่สิบ อ่ะเพิ่มขึ้นมาตอนนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับความหมายคือในช่วงโควิดเนี่ยเขามีการกดในสิ่งที่เรียกว่าความสามารถในการผลิตมันตกต่ำลงนะครับแต่เขาฟื้นตัวมาอย่างรวดเร็วครับและเพิ่มกำลังการผลิตหรือเพิ่มอัตราการผลิตเพิ่มเยอะกว่าอดีตถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าจีนมีการลงทุนเรื่องการผลิตค่อนข้างสูงทำให้เขามีอัตราการผลิตที่เรียกว่า Make in China เนี่ยสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวครับเพราะ ประเทศจีนมีอัตราผลิตเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สาม ปีที่แล้วแต่ อัตราบริโภคกลับลดลงครับ อัตราส่งออกกลับลดลงครับ มันก็ล้นตลาดสิครับ สต็อกบานเบอร์ ปีนี้แหละครับเขาก็เลยจะเริ่มทุ่มสิ่งที่เรียกว่า Made in China สองพันยี่สิบห้า ออกสู่ตลาดโลกโดยการดั้มตลาดเราเห็นแล้วครับตอนนี้เห็นมาเอฟเฟกต์มันออกมาแล้วครับประเทศไทยเราก็เจอประเทศเวียดนามก็เจอครับที่ผมพูดในคลิปที่แล้วอะว่า เราขาดดุลการค้าถึง สามหมื่นหกพัน ล้านเหรียญนะฮะแล้วก็เวียดนามก็ขาดดุลการค้าประมาณแสนล้านเหรียญมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า China Effect เขาส่งออกมาเยอะมากเพราะเขาผลิตได้เยอะเกินใช้ไม่หมดครับเขาเลยดั้มตลาดออกมาครับฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือว่าอัตราของ Real Estate ของจีนจะตกต่ำมากเลยเห็นดูกราฟนะครับในภาพนี่คือกราฟเขาจะทำให้เกิดอะไรขึ้นมาทราบไหมครับทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการสต็อกของ บ้าน ห้า ล้านยูนิตเนี่ยมากกว่านั้นนะครับเขาบอกว่าคนอยู่ได้เป็นหลายปี ห้า ปีแล้วกันนะไม่รู้กี่ไม่รู้กี่ร้อยล้านยูนิตอ่ะต้องใช้เวลา ห้า ปีครับในการระบายสต็อกฉะนั้นจะไม่มีการสร้างบ้านหรืออะไรใหม่ขึ้นมาเลยในในช่วงนี้ ห้า ปีนี้จะน้อยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่สร้างก็มีครับแต่มันจะน้อยอัตราตรงเนี้ยทำให้ต้องให้ใช้สต็อกบ้านให้หมดภายใน ห้า ปีครับฉะนั้นช่วง ห้า ปีที่ผ่านไปเนี่ยจะไปเนี่ยอนาคตเนี่ยจะมีอัตราการเติบโตของ real estate ต่ำไปเรื่อยๆครับและจะมีอัตราการเติบโตของภาคการผลิตสูงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะมีอัตราที่เรียกว่าการลงทุนไปแล้วไงเมื่อสักครู่เราพูดถึง investment สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ของคนจีนเนาะเขาลงทุนเรื่องการผลิตไปแล้วไงฉะนั้นอัตราการผลิตมันไม่สามารถหยุดหยุดได้มันจะต้องผลิตไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นก็ต้องมีการอัตราเติบโตของภาคการผลิตขึ้นไปเรื่อยๆสวนทางกับ real estate ครับแล้วก็เลยจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า export นำตลาดยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ <laughs> เอาเรื่อง อี วี ที่ผมถนัดนี่แหละครับคุณเชื่อไหมครับว่าปีที่แล้ว อี วี เนี่ยจีนส่งออกไปทั่วโลก สามจุดเก้า ล้านคันเนี่ยเป็นผลผลิตที่โอ้โหมันขึ้นเร็วแบบบั้งไฟเลยครับขึ้นกระฉูดแบบบั้งไฟเลยครับแล้วประเทศอื่นเขาเป็นยังไงครับประเทศญี่ปุ่นประเทศเยอรมันประเทศเซาท์เกาหลีอเมริกาอะไรพวกเนี้ยมันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับแต่มันขึ้นไม่สูงเร็วชันเหมือนกับประเทศจีนโดยเฉพาะอเมริกันนี่ไม่ขึ้นเลยครับตกลงไปด้วยซ้ำไปเกาหลีใต้ขึ้นเยอรมันขึ้น ญี่ปุ่นขึ้นแต่มันขึ้นด้วยกราฟเล็กๆครับ แต่จีนขึ้นด้วยกราฟบั้งไฟครับ มันก็เลยเห็นถึงสิ่งที่เขาลงทุนเรื่อง manufacturing หรือภาคผลิตอย่างมหาศาลที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีอัตราเติบโตจาก สาม ปีเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้มันมีการสะสมในเรื่องกำลังผลิตภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนยานยนต์แบตเตอรี่ไม่ว่า อี วี เอ ไอ คอมพิวเตอร์มือถือนะฮะเครื่องจักรกลเครื่องจักรหนักนะฮะเครื่องไฟฟ้านะมันจะท่วมตลาดโลกแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Make in China สองพันยี่สิบห้า เราจะเห็นสิ่งที่ เกิดขึ้นใน สอง ปีข้างหน้าเนี่ยสินค้าจีนท่วมตลาดครับไม่แปลกใจครับไปพูดทำไมกางเกงช้างมหันตภัย Perfect Storm ของการเทสินค้าจีนจะเข้ามาในประเทศไทยอย่างกระหน่ำรุนแรงเป็นพายุบุกแคมครับพบกันใหม่ครับ ดีบีซัวเถาเรานำเสนอเรื่องจีนสหรัฐแล้วก็ อี วี ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามต่อไปครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร